วันนี้เราจะมาเล่น battle กันทั้งคลิปเลยนะครับ เราไม่ได้ battle นานแล้วนะครับ เป็น Crazy Mode ด้วยนะครับนะ แล้วปกติคือได้เยอะกว่าชนะใช่ไหม แต่นี่คือกลับกันนะครับ แล้วโอ้โห Empress ออกครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอเปิดกล่อง cs2 นะ เออ แล้ววันนี้เราจะมาเล่น battle กันทั้งคลิปเลยนะครับ เราไม่ได้ battle นานแล้วนะครับ แต่ก่อนเข้าวิดีโอ วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย skin dot club นะครับผม skin dot club เป็นเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin cs2 ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle มีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย แลก skin เข้าเว็บได้เปิดกล่องทันที ไม่ต้องรอ delay เริ่มใช้เว็บ skin dot club ด้วยโค้ด N X Z ศูนย์ หนึ่ง หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เราอ่ะไม่ได้เล่น battle กันมาสักพักแล้วนะครับนะวันนี้เราจะมาเล่น battle กันดีกว่านะมีคนเปิด battle นี้ขึ้นมาครับ คุณเจมส์บอมครับ เป็น Crazy Mode ด้วยนะครับนะสี่คนครับนะมีผมกับคุณเจมส์บอมแล้วก็บอทแล้วดอกแรกออกมาเป็น Rat Rod ครับเจมส์บอมมึงโดนและ Crazy Mode แบบนี้นะ Crazy Mode คือใครได้เยอะกว่าแพ้นะครับแล้วปกติคือได้เยอะกว่าชนะใช่ไหมแต่นี่คือกลับกันนะครับ แล้วโอ้โห Empress ออกครับ อย่างนี้หวานหรือเปล่า เหลือเรากับ Wild Hornet ครับ บอทตัวสุดท้ายครับ แข่งกันครับ พอเราได้ของเกลือมาตลอดเวลาเลยครับ รอลุ้นให้ตัวขวาสุดได้ของดีนะ เอาแล้วเราน่าจะได้นะ เราน่าจะได้นะ แล้ว ขวาสุดก็ไม่มีครับ เอาแล้วเราได้ที่โหลมาตลอดเลยครับ อย่างนี้ แล้วออกมาเป็น Night Wish ครับเรียบร้อย อย่างนี้หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับ โอ้โห เจอกู โอ้โห ได้มา ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญครับ ลงไปแค่ สามสิบสอง เหรียญครับ Crazy Mode ของจริงครับ เริ่มมารับไปแล้วครับ battle แรกก็เอาเรื่องเลยนะรัสกี้มาโลนครับ เปิดห้องขึ้นมาครับ สองร้อยสิบห้า เหรียญครับ นี่เป็นแบบทีมนะ ทีมฝั่งเรานะครับ มีบอทยี่สวยเจอกับคุณรัสกี้มาโลน แล้วกูได้โนวิโอรูชครับ เริ่มมานำเลยครับ เดือดจัด แล้วโอ้โห เป็น Desert Printstream แต่ฝั่งนู้นนีโอนอออกครับ แล้วอันสุดท้ายฝั่งนู้นเป็น เอ เค Aquamarine แต่เราเป็น Gamma Doppler สองอันกับบอทครับ น่าจะได้นะ ได้ครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห คนละสามร้อยครับ ไอ้เหี้ย วันนี้คือรับซ้ำจัด งบน้อยนะ แต่เอาเรื่องนะครับบอทก็ได้ครับ บอทก็ได้ครับ มาเจอเปเป้ครับมาเปิดมาเราได้ Starlight Protector ครับ เกลือมาเลยครับ ฝั่งนู้นได้ Fade ครับ เดือดจัด แล้วเป็น Legion of Anubis ครับ กับ Blood Sport ของเรานะ เขานำอีกแล้วครับ แล้วดอกต่อมาเป็น โอ้โห อาร์ เอส Fade อีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกู เออ แล้วเป็น เอ เค Headshot ครับนะมากับ อาร์ เอส Revolver นะ เออ เราได้ อาร์ เอส บ้างแล้วนะเป็นทีมมูคาวมากับ Legion of Anubis แล้วกล่องสุดท้ายออกมาเป็น Headshot ครับ อันนี้ไม่รู้แล้วว่าใครได้คือน่าจะเขานะครับนะเขาได้ Fade สองรอบนะครับ โอ้ อย่างนี้ก็เรียบครับนะ โดนครับ บอทชนะไปนะ battle นี้นะครับ ไม่เป็นไรนะเราไม่ไม่ไม่สิ้นเนื้อดิ้นต่อไปครับชีวิตหนึ่งในสามคนมาแล้ว
ใครเนาะ
มา สาม คนมันๆครับ ยี่สิบ เหรียญครับ แปด ราวครับ เริ่มมาได้เป็นอะไรวะเนี่ยเอ้ย เราเกลือสุดเลยดีอยู่นะ เพราะว่ามัน Crazy Mode นะ Crazy Mode ก็คือคนได้น้อยสุดชนะนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คนขวาตอนนี้นำเราไปแล้วนะครับนะ ส่วนคนกลางก็นำเราอยู่เหมือนกันอ่าคนกลางนำเราไปอีกแล้วครับ สามจุดห้าหก แล้วครับ เราเกลือรัวๆเลยนะ อย่างนี้เดือดเอ้ย แล้วเราได้ของ ห้า เหรียญชิบหายแล้วนะครับ เราตีตื้นขึ้นมาครับ ต้องแช่งให้ตัวเองได้ของแย่ๆนะหมดนี้นะครับ เออ เอาเรื่องอ่ะได้อยู่ เอ เค ออกมาเป็น Safety Net ครับ โอ้โห มีราคาอยู่เทียบกับคนอื่น แล้วออกมาเป็นโอ้โห เป็น Op ครับ Safari Mesh ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กล่องนี้แหละ กล่องนี้แหละ ของเกลือเกลือ โอ้โหไอ้เหี้ยขวาสุดที่แพ้แน่นอน แต่ว่าเรากับคนตรงกลางนี่ไม่รู้ใครชนะนะครับ เออ น่าจะพอๆกันนะ แต่คนตรงกลางน่าจะได้ไปใช่ไหมโอเคครับ เป็น Crazy Mode นะ เออ ไม่เป็นไร เสียเงินนิดหน่อยครับ เฮ้ย มันมีอยากแข่งใหม่ด้วยวะไม่เป็นไรนะ Evil Gabe ครับ มากับเอ่อ Wild Hornet นะ เป็น Crazy Mode ครับ นะ Crazy Mode ก็คือยิ่งน้อยยิ่งดีใช่ไหมสิบราวครับ ชิวๆ โอ้เราเป็น Max เจ็ด Heat ครับ ตัวนี้นะฮะอ่ะดอกต่อมาครับ Glock ครับ Moonrise ครับ โอ้โหแล้วของเราเป็น Hyper Beast ห้าสิบ เหรียญไอ้เฮียจบ เจ๊ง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 นะเออ แม่งเป็น Crazy Mode พอดีไง ถ้าเป็นโหมดธรรมดาได้อยู่อ่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียแล้วครับ หกสิบ เหรียญนะ เอ้ย Point Disarray ไม่เห็นนาน เป็น เอ เค อันหนึ่งที่ผมชอบส่วนตัวนะ แล้วอันนี้เป็นการรีวิว เอ อา Signal นะ Signal Signal Boy ขอโทษเออ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ อีก สอง กล่องเท่านั้นครับท่านผู้ชมนะ เอ้ย แล้วออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย เอส จี โอ้แปดเหรียญนะคาโทนิกนะ เสียเปรียบอีกแล้ว แล้วถ้าไม่ได้มีดก็ยังไงก็แพ้นะครับ เออ จบแล้วครับนะตั้งแต่เราได้ Hyper Beast ห้าเจ็ด ไปก็น่าจะถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ battle นี้นะครับกับ Crazy Mode อันนี้นะ เอ้ย อันนี้คนนี่ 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 เข้าเลย เข้าเลย มาแล้วครับ ห้าสิบหก เหรียญครับ Lucky G ว่ะ Lucky G อยู่ฝั่งเราใส่มงกุฎมาด้วยนะ ใส่มงกุฎน่าจะแปลว่าเพิ่งชนะมานะ มาแล้วปาปิก้าด้วย มันดีถ้ามีปาปิก้านะใช่ผมไม่รู้ พูดมาแล้วครับ แล้วโอ้โห เริ่มมาโดนเขานำครับ ทั้งสองคนเลยนะครับนะดอกต่อมา โอ้โห สติกเกอร์ครับ เกลือจัด ฝั่งนู้นนำอีกแล้วครับนะ ดอกต่อมาเป็น เอ เค ครับนะ เอ้ย เราได้คืนบ้างแล้วเว้ย มาดิ แล้วออกมาเป็นสติกเกอร์ครับ รอบนี้ครับ โอ้โห ฝั่งนู้นได้ Opal Flick ครับ ยี่สิบสี่ เหรียญครับเขานำเราไปไกลเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ เราได้ Guardian ครับ แล้วกล่องสุดท้ายแล้ว Ultraviolet โอ้โห ของ rare ไม่ออกครับ เรียบร้อย เอ้ย แต่เราได้ เอส จี นะ สามสิบ เหรียญอยู่นะ แต่ว่าก็น่าจะแพ้นะครับ ภาพรวมน่าจะแพ้นะครับ โอ้โห ไม่เยอะครับ แต่ก็แพ้ครับ โอ้ เรียบร้อยเลยครับ วัยรุ่นเสียมงกุฎครับ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาครับเจ็ดราวครับกับคุณชาร์ปี้ครับนะ เป็น Crazy Mode นะ ดอกนี้เราต้องแช่งนะครับ แช่งตัวเอง แล้วก็ลุ้นให้เขาได้ของแพงๆครับ อ่ะโอ้โห แต่เหมือนอ่ะได้อยู่นะ เริ่มมาเขานำเราไปแล้วครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อันนี้โอ้โหเราตีตื้นกลับมานะครับ อ่าไม่ดีแล้วนะครับ อ่ะโอ้ย Safety Net นะครับ ได้อยู่ครับสี่เหรียญครับเขานำเราอีกนิดหน่อยครับ Steel Bullet Run ครับ ออกมาได้อันเดียวกันครับ ดอกนี้ครับ อีก สองกล่องสุดท้ายครับ Mother Monsters Rebellion เขาน่าจะได้ของแพงกว่าเราครับ เอาแล้วนะ อย่างนี้เราได้ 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 โอ้โห แล้วเป็น Op Containment Breach ครับ แปดสิบหก เหรียญครับ แตกจัดนะครับ โอ้โห ได้มาเลยร้อยเหรียญครับ battle สี่สิบสอง เหรียญนะครับ โอ้โหดจัดหดจัดหดจัด เอาแล้วครับ มาได้เวลาที่ทุกคนลอยคอรอคอยแล้วนะครับวันนี้นะครับ skin มี หก หน้าด้วยกันนะ skin ที่มาจากการ battle นะครับโคตรเดือดโคตรเดือดมานะครับ ดอกแรกครับ Off Wildfire ครับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสอง เหรียญครับ ได้อยู่แล้วใช่ไหมอัปเกรดอัปเกรดอย่างนี้มันจะพลาดได้ยังไงนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับเทพอัปเกรดแบบเราครับ มาแล้วครับ easy ครับนะมาเป็นสติกเกอร์ครับ ดอกนี้ครับนะ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ คูณ หนึ่งจุดห้า อย่างนี้ก็ชิวๆนะ โอ้ย skin เหลือ สอง หน้า โอ้ยชิวๆตีไปเลย ตีไปเลยอ่ะรวมกันมาอีกรอบแล้วกัน รวมเป็นก้อนก่อนนะครับ Silver ครับ Mag Seven ครับ Factory New ครับนะคูณ หนึ่งจุดห้า ดอกนี้ครับ เออ แปลกๆว่ะ เออ กูพยายามจะรวมให้มันเป็นก้อนเดียวกัน แต่ว่ามันแตกครับท่านผู้ชมห้าชิ้นครับ ดอกนี้ครับ คูณ สอง บ้างครับ StatTrak ครับ Neon Rider ครับ Mac สิบ ครับ Minimal Wear ครับ สี่สิบสามจุดห้าหกแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วดอกนี้คูณ สอง ก็เหมือนจะไม่ติดนะครับ เออ แปลกๆว่ะวัยรุ่น คูณ ห้า กันสักหน่อยดีกว่าครับ เรียกขวัญและกำลังใจแล้ววันนี้ไม่ได้คูณ ห้า เลยนะครับ เอ้ย StatTrak Inheritance ครับ Battle Scar ครับ สิบแปดจุดแปดแปดสองเปอร์เซ็นต์ครับ คูณ ห้า ครับ คูณ ห้า แล้วคูณ ห้า มาไงเฮียคูณ ห้า เว้ย อย่าเลย หยุด โอเค มาแล้วครับ โอ้โห คูณ ห้า มันมาเว้ย ผมบอกแล้วคูณคูณห้าเนี่ยของจริงเลยผมคูณ ห้า ต่ออีกรอบ Autotronic ครับ Bowie Knife ครับ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ สองร้อยสิบจุดศูนย์สอง เหรียญครับ อัพจาก Night Wish ครับ กับอะไรอีกอันไม่รู้คูณ ห้า อย่างนี้ โอ้โห มันเลยอะครับ ดอกนี้ครับ เออ ผมขอ all in เลยแล้วกันนะครับ คูณ สอง อีกที เฮ้ย มาอัปเกรดสุดท้ายของวันครับ StatTrak Inheritance Factory New ครับ หกร้อยกว่าเหรียญครับ คูณ สอง ดอกนี้ติดชัวร์ติด ติด หยุด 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 โอเค โอเค อย่างนี้คุยกันได้ อย่างนี้คุยกันได้ StatTrak เอ เค สี่สิบเจ็ด Inheritance ครับ Factory New ด้วยดอกนี้ครับ เดือดจัด เดี๋ยวผมจะเอา เอ เค อันนี้มาอัพเป็นอย่างอื่นในคลิปหน้าแล้วกัน ยังไม่บอกว่าอัพเป็นอะไรครับ เออ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Battle วันนี้นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอัปเกรดนะครับ กับ Skin Club นะ ก็ต้องขอขอบคุณ Skin Club อีกครั้งหนึ่งที่มาสปอนเซอร์เรานะครับ คิดจะเปิดกล่องอัปเกรด Battle ใช้ Skin Club ใช้โค้ด เอ็น เอ็กซ์ แซด ศูนย์หนึ่ง นะครับ รับไปเลยโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับ ของแจกครับ FAMAS ครับ Pulse ครับ เอฟ เอ็น นะ เป็น Factory New นะตัวนี้นะครับ แจกไปเลยนะครับ สีชมพูดำแบบนี้นะครับนะ เออ Factory New ด้วยใหม่กริบเลย แจกไปเลยกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ให้ NXZ ด้วยนะ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ลงแบบนี้นะ มีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะครับ ฝากด้วยครับ ฝาก NXZ ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ